ของเรานะครับนำมาโดยพี่ง้อพันทิพย์ครับเป็นหัวหน้ากอง เก๋กอบเกียรติป้อยแก้วครับ พี่เก๋ครับ เป็นวิทยากรระดับ10นะครับ แล้วก็ยังมีทางพี่โต้งภูมิพันธ์ครับ สวัสดีครับอยู่ทางนู้นด้านนู้นนะครับ แล้วก็ คนสุดท้ายเพื่อนให้ทางท่านนายกนะครับ แนะนำทีมงานท่านนายกสัก
ผมนายพรแสงแก้วหนิงครับ ก็เป็นนายกสมาคมนักข่าวพัทยาครับ ก็จะทำสื่อหลายช่องหน่อย แล้วก็ หนิงครับหนิงเล็กโสพลเคเบิลทีวีทำช่อง5ด้วยครับ แล้วก็น้องครับ เพจอะไรนะ ฮะ พัทยาโพสต์ครับผมเมื่อกี้จำไม่ได้นะครับ แล้วก็ อะไรอะลืมชื่อเลย โฟ ครับ ครับ เมืองพัทยาครับ ลืมชื่อตีนิวครับ บันดีเคเบิลครับ ครับผมพี่ดาวเต้สัตหีบนิวครับ ต้าครับต้าสัตหีบนิวเหมือนกันครับ อ้นครับสัตหีบนิวครับ กระแสข่าวครับ แล้วก็น้อง
น้องแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนของประชาสัมพันธ์ของกฟผ.เนี่ยพาพวกผมไปหลาย ๆ ที่ได้ร่วมงานกัน แล้วก็ได้ทานข้าวพบปะสังสรรค์กัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณ ทีมงาน ระยองจันทรา ประมาณครึ่งหนึ่งของทางภาคตะวันออกประมาณ 5-6 จังหวัด เพียงแต่วันนี้ขึ้นมานะครับครับขอบคุณครับ ทีนี้ ในส่วน